91 ไข่ ขอ ไอ ไข ไข ไม้โท ไข่ 92 คด คอ โอ ดอ คด 93 คน คอ โอ ดอ คน 94 คน คอ โอ ดอ คน คน ไม้โท คน 95 คบ คอ โอ บอ คบ 96 ครัว คอรอ อัว ครัว 97 ครู คอรอ อู ครู 98 ความ คอว อัม ความ ความ ไม้เอก ความ 99 คอ คอ อ คอ 100 คอย คอ อ คอ คอ ยอ คอย 101 ค่อย คอ อ คอ คอ ยอ คอย คอย ไม้เอก ค่อย 102 ค่ะ คอ อะ คะ คะ ไม้เอก ค่ะ 103 คณะ คอ อะ คะ นอ อา นา นา ไม้โท นา คณะ 104 คัด คอ อะ ดอ คัด 105 ขั้ว คอ อัว ขัว ขัว ไม้เอก ขั้ว 106 ขา คอ อา คา คา ไม้โท ขา 107 คาง คอ อา คา คา งอ คาง108คำ คอ อำ คำ109คำ คอ อำ คำ คำ ไม้เอก คำ110คำนับ คอ อำ คำ นอ อะ บอ นับ คำนับ111คิด คอ อิ ดอ คิด
112 คิ้ว คอ อีก วอ คิว คิว ไม้โท คิ้ว
113คืน คอ อือ นอ คืน114คือ คอ อือ คือ115คุก คอ อุ กอ คุก116คุย คอ อุ ยอ คุย117คู่ คอ อู คู่118คู่ คอ อู คู่ คู่ ไม้เอก คู่119เข็ม คอ เอก มอ เข็ม120เคย คอ เออ ยอ เคย